หญิงรฐาเผยฤกษ์แต่งปีหน้า แม่น้อยอยากมีหลาน เล็งฝากไข่เก็บไว้ให้แม่สบายใจ ทั้งยินดีและเป็นห่วงเพื่อนซีครับ อย่างเจนนิเฟอร์โปลิตานนท์ หลังเพิ่งคลอดลูกสาวคนที่สามที่อยู่อเมริกา หญิงรฐานะครับได้เผยถึงข่าวดี ที่เพื่อนนั้นมีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นมา กลายเป็นสามใบเถา แอบเป็นห่วงด้วยสถานการณ์โควิดในอเมริกาด้วย ซึ่งได้คุยอัปเดตกับเจนนี่อยู่ตลอด เรียกว่าเพื่อนนำหน้ามีลูกไปหลายคนแล้ว หญิงรฐานั้นได้เผยฤกษ์แต่งงานของตนกับแฟนหนุ่มอย่างตุลในปีหน้า เตรียมฝากไข่เก็บไว้ เพื่อให้แม่น้อยนั้นสบายใจ ส่วนตัวแล้วมีหรือไม่มีลูกก็ได้ ผู้สื่อข่าวนะครับได้ถามว่าเจนนิเฟอร์คลอดลูกที่อเมริกา หญิงรฐานะครับบอกว่าน่ารักมาก ตอนโควิดเราก็มีคุณลุงที่นับถือที่เสียชีวิตไปแล้ว ลุงอยู่ที่บอสตัน ก็เตือนเจนไปว่าคุณลุงไปผ่าตัดหัวใจ ช่วงที่รักษาตัวก็ติดเชื้อโควิดตอนที่อยู่โรงพยาบาลด้วย หญิงก็ห่วงเจนมาก เพราะว่าเขาไปคลอดลูก เขาก็เล่าให้ฟังว่ามีมาตรการป้องกันมากขึ้น ปกติจะให้ญาติเข้าไปได้หลายคน ตอนนี้ญาติก็มีเพียงแค่พี่อันคนเดียว ระยะเวลาที่อยู่โรงพยาบาลนั้นก็น้อยลง จากที่คลอดลูกต้องอยู่ได้เป็นอาทิตย์ แต่ที่นั่นอยู่ได้แค่วันเดียว อีกวันหนึ่งก็ต้องเก็บของกลับบ้านเลย คือเราก็เข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลง พยายามคุยกับเพื่อนตลอดเวลา เพราะที่เมืองนอกมันก็น่ากลัวจริงๆ คือบ้านเราคือว่ายังโชคดีมากๆ ที่ยังสามารถควบคุมมันได้ แต่ถึงแม้จะควบคุมได้ เราก็ไม่มีทางรู้เลยว่ามันอาจจะไปหลุดตรงไหน เราก็ต้องป้องกันตัวเองให้ดีที่สุด นักข่าวนะครับก็เลยถามต่อว่าเราได้คุยกับเพื่อนอยู่ตลอดเวลาเลยใช่ไหม คือตอนแรกก็คุยกันว่าเขาอยากได้ลูกชาย แต่สุดท้ายเขาก็ได้ผู้หญิงทั้งหมดสามคน ก็เลยถามว่าจะเอาอีกไหม เจนก็บอกว่าไม่ไหวแล้ว สามคนก็พอแล้ว แต่ก็ไม่แน่อนาคตเขาอาจจะมีอีกคนก็ได้ แต่สามสาวนั้นก็น่าจะเหนื่อยแล้ว ถ้ามีโอกาสเจนก็บ่นว่าเขาก็อยากกลับมาเมืองไทย เพราะเพื่อนหลายคนที่ทำธุรกิจอยู่ที่ต่างประเทศ ที่ทำร้านสปาก็ต้องถูกปิดไป บางคนก็ตัดสินใจบินกลับมาเมืองไทย ซึ่งก็ต้องลงชื่อ พอบินกลับมาก็ต้องมี state quarantine สิบสี่ วัน ก็ต้องยอมเพื่อความปลอดภัยของทุกคน เจนได้รับผลกระทบอะไรไหม ก็มีร้านอาหารทุกคนก็โดนหมดค่ะ เพราะว่าที่อเมริกาเขาหนักกว่าเราเยอะ ก็อย่างที่เห็นในช่วงข่าวนั่นแหละ อย่างร้านอาหารหรือธุรกิจที่เกี่ยวกับการบริการ อย่างนวดสปา ก็จะกระทบหนักพอสมควร เห็นเพื่อนมีลูกแล้วเราอยากมีเป็นของตัวเองบ้างหรือยัง คือเจนเขามีคนแรกตอน สามสิบ ต้นๆ และตอนนี้เราใกล้ สี่สิบ ต้นๆ ก็เรียกว่าไม่ได้แพลนไว้ในชีวิต คือรู้สึกว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้ เพื่อนๆในกลุ่มเขานำเราไปสองคนแล้ว หญิงรฐานะครับบอกว่าใช่ก็ปล่อยเขานำไป คือไลฟ์สไตล์ของหญิงอาจจะไม่ได้เหมือนเพื่อน อย่างเจนตั้งแต่ สองพันสอง ราตรีเขาก็บ่นว่าอยากมีลูกมาตลอด ทุกครั้งที่คุยกัน เขาก็จะบอกว่าอยากมีลูก อยากแต่งงานอยากมีครอบครัว ส่วนหญิงมีก็ได้ไม่มีก็ได้ เราก็เพื่อนกระเทยเยอะ คือจะรู้สึกว่าถึงแม้วันหนึ่งเราจะไม่มีใคร เราก็มีเพื่อนกระเทยอยู่กับเราเสมอ คือแล้ววันนี้พอเรามีแฟน ก็ต้องมีอีก step ของการมีครอบครัว แต่จะไปถึงจุดที่ว่าไหม คือมีลูกไหม ก็ต้องปล่อยเป็นเรื่องของธรรมชาติ ไม่มีหญิงก็ไม่เดือดร้อน ตุลเขาเห็นตรงกันกับเราไหม และแม่ว่ายังไงบ้าง เห็นตรงกัน มีแม่แค่นั้นที่ไม่ตรง แม่ก็บอกว่าถ้าเป็นไปได้ให้ฝากไข่ไปก่อน ถ้าวันหนึ่งเกิดรู้สึกว่าอยู่กันสองคนแล้วอยากจะมีก็ค่อยว่ากันอีกที นักข่าวนะครับก็เลยถามต่อว่าแม่เร่งหรือยัง คือเขาก็รู้ว่าเร่งอะไรกับหญิงไม่ได้ ก็แล้วแต่เลย แล้วเราจะไปฝากไข่ไว้ใช่ไหม ก็คิดว่าจะไปเพื่อให้เขาสบายใจ เท่าที่ไปปรึกษามาเขาก็บอกว่ายิ่งเร็วยิ่งดี ไข่ยังอายุน้อย อย่างปีนี้เราก็อายุเท่านี้ พอปีหน้าก็อายุเพิ่มขึ้นอีกปีนึง คือไข่มันก็จะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าที่ผ่านมา เจอโควิดเล่นงานทำให้ต้องเลื่อนงานแต่งไหม คือจริงๆ plan ปีหน้าอยู่แล้วค่ะ เลยรู้สึกว่าปีนี้ไม่ได้ปวดหัวอะไร สำหรับเพื่อนที่ plan ปีนี้ก็คงปวดหัวกันหมด เราก็โชคดีแล้ว นักข่าวนะครับเลยถามแซวๆว่ามั่นใจว่าปีหน้าไม่มีโควิดแน่ ก็คิดว่าค่ะ คือมีอยู่สองตัวเลือกว่า ถ้าช่วงโควิดก็จะเชิญเฉพาะเพื่อนที่สนิท แต่ถ้าพ้นโควิดไปแล้วก็คงเป็นงานแต่ง งานสังสรรค์ทั่วไปก็ตัดสินใจอีกที ทุกวันนี้เริ่มคุยเรื่องแต่งงานกันหรือยัง หญิงรฐานะครับบอกว่าคุยแล้ว ผู้ใหญ่สองฝั่งรับรู้แล้ว ถามว่าดูฤกษ์หรือยัง แต่ละคนก็มีพระที่ไหนดีก็ไปดูมา แต่จริงๆทั้งปีตามศาสตร์ของคนที่ดูวันที่ ก็จะมีอยู่แล้วค่ะ ว่าวันไหน ก็ไม่ดูไว้ว่าปีหน้า ประมาณไหนก็ไม่รู้ ดูเรื่อยๆ เราไม่ได้ดูแค่เรื่องของเวลาอย่างเดียว ดูสถานการณ์โลกด้วยว่า ถ้ามีก็อยากให้เพื่อนมาด้วยความสบายใจ จะได้ไม่ต้องเป็นห่วงกัน แล้วกลับมามีข่าวว่าใครเป็น ก็ห่วงเรื่องนั้นก็อาจต้องรอให้ทุกอย่างคลี่คลายมากกว่านี้ก่อน เห็นว่าแม่น้อยยิ้มแล้วจะมีข่าวดีในปีหน้า คือเราก็อบอุ่นมากขึ้น ตัวพี่ตุลเองเขาก็รู้สึกว่ามีพ่อแม่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคน เวลาไปไหนมาไหนก็จะดูเป็นครอบครัวมากขึ้น คือชีวิตหญิงก็มีหญิงกับแม่มาตลอด พอเราเห็นภาพครอบครัวใหญ่ก็ดีนะ เตรียมตัวเคลียร์งานไหม หญิงรฐานะครับบอกว่าไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้น ไม่รู้สิ ไม่เคยเป็นเจ้าสาวเนาะ แต่หลักๆก็อยากให้ออกมาทุกอย่างมีความสุข คือทุกคนที่อยู่ในงานคือคนที่เรามองแล้วเราเห็นรอยยิ้ม คือทุกคนมีความสุขเราก็แฮปปี้แล้ว นักข่าวนะครับก็เลยถามว่าก็ลุ้นว่า สองพันสอง ราตรีจะกลับมารวมตัวกันในงาน หญิงรฐานะครับก็บอกว่าต้องรอดู แต่เจนก็พูดเสมอว่ายังไงก็ต้องมา ยังไงเพื่อนก็ต้องบินมา หญิงรฐากล่าวทิ้งท้ายครับ และนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์อัปเดตล่าสุดครับของหญิงรฐาโพธิ์งามครับที่ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเอาไว้ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ